สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจัน Love Sick 2024 ครับ
ไปแล้วค่ะ
แก๊งคนดี
วันนี้เราจะเล่นเกมกัน
ครับ ว้าว
เอาวีครับ RV
ป้าเขาเล่น
เฮ้ยมาเล่นเกมเล่นเกมเล่น
ป้าเขาเล่นเกมปิกาจูตีวอลเลย์บอลค่ะ
โอ้ยังเก่า
ป้าก็ชวนโจทย์หนังยาง
ป้าเขาเล่นเกมงูใครในโทรศัพท์โนเกียค่ะ
แนะนำตัวทีละคน
มันเริ่มจากข้างล่างเลย
ผม
เอเนจีเต็มเต็มล้นล้น
มีท่าประจำตัวด้วย
ผมโปเกครับระบบเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับผมแอลมอน
ฉายาบอกฉายาบอกฉายา
โปเกตโลนซ่าท้านรก
และนี่คือโปเกตมาสวี
สวัสดีครับ ผมแอลมอนครับรับบทเป็นปุนครับ
มีท่าไหมมีท่า
ฉายา
ไหม
ท่าเหรอ
พอแล้วคิดไม่ออก
ฉายาไป
นี่ฉายาแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เอ๊ะ
ฉายา
ความหมายเปลี่ยนเลย
ใหญ่ได้ยิงเบอร์เย่ อ่ะอีกคนนึง
อ๋อไม่มีฉายา
กายครับรับบทเป็นมาวิน
ถ้า อันนี้ท่าเศร้าอันนี้เล่นเศร้าพี่อาจจะไม่เข้าใจแต่เล่นเศร้า
เอามา
ไม่ให้พี่กิจเป็นคนสุดท้าย
สวัสดีครับผม NJ ครับรับบทเป็นโอมครับ ถ้า
ท่า
ลึกลักแล้ว
ไม่มี มีแต่ท่าน้ำที่รอแม่นาค
คมสุดๆ
งงดิงงดิ
ฟังทันไหมฟังทันไหม
ท่าน้ำที่รอแม่นาควะ
ท่าน้ำที่รอแม่นาคคมสุดๆ
จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราปล่อยให้เงียบไปเลย
ไม่แต่จริงๆนะถ้าเราเปลี่ยนเราไม่ต้องจอดท่านี้เราเปลี่ยนท่าเลยก็ได้
เรานั่งเลยไปเลย
ไม่ผมว่าเป็นท่าเลย
โตโต้อาคาดหวังแล้ว
ถ้าผมจะไปนอนตอนนี้ได้ไหม ไม่ได้
ความในใจไม่ต้องพูดกันเยอะจ้ะ
สวัสดีครับผมโตโต้ครับรับบทเป็นมิกครับ
เราเป็นสื่อเรา
แป๊บนึงโตโต้รับบทอะไรยังไม่รู้เลย
รับบทเป็นมิกครับ
เล่นนี่คือน้องมิกครับผม
ฉายาผมคือ
นี่ฉายา
โตโต้โตตึงๆครับ
และนี่คือโตโต้อีกครั้งครับผม
โตโต้ตึง
โต๊ะตึงตึงมาตึงตึงโต๊ะตึงตึง
อะไรอ่ะ
สกายกลัวพ่อครับ
สวัสดีครับผมโฟครับรับบทเป็นฟี่ครับ
ถ้าไทยเป็น Energy 150 แนะนำตัวใหม่
สวัสดีครับผมชื่อโฟครับผมรับบทเป็นฟี่ครับ
ฉายา
ฉายาโฟกชอบกินอิชิตันครับ
ลูกค้ารักลูกค้าหลง
อุ้ยพูดมาอย่างนี้ชิตาต้องวิ่งเข้ามาแล้วนะแล้วก็กระโดดไปหนึ่งที
ใช่ วันนี้ไม่มีรสแอปเปิล yes
ออกเสียงผิดนะ
แอปเปิล
No ออกเสียงนี้
แอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิล
โทษทีพี่จบเรียนวัดค่ะ อ่านค่ะหนู
นี่คนสุดท้ายตัวท็อปตัวตึงของวงการ
แบกสุดแล้ว
สองคนยังไม่ได้อ่ะ
เขาแล้วเนี่ยสุดท้าย
กล้องไหนอะ
เออนี่มองกล้องด้วยมา
มาตั้ง6คนไม่รู้เลยกล้องไหนหนูมองอะไรอยู่เมื่อกี้
มีสองกล้องพี่
มองตรงกลางมอง
ต้องโดนต้องโดนต้องโดน
สวัสดีฮะ ผมกินเองรับบทไว้นะฮะ ฉายา เอิญแก้มนิ่ม กิดกอไก่กระดูกไก่100 ตัวครับ
พี่ผมว่าผมแห้งแล้วนะ
โตโต้ชอบไม่ว่าใครไม่เป็นยังไงโตโต้ชอบขำหน้าแดงเลย
ไม่โตโต้กำลังงงว่ากอไก่ละตัวคืออะไรอยู่กำลังแปล
โตโต้ you understand
โตโต้ชอบมากถูกต้องเลยเนาะโตโต้รัก
มีล่ามแปล
ใช่ใช่มีล่าม
ซึ่งล่ามก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแปลอะไร
ค่ะ
ผม
ต่อไหม
ภาษาไทย
ต่อไป
อ่ะ เราไฟใน college ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
นี่พี่พูดเหมือนมันไม่มีป้ายอยู่ข้างหลังเลย
เดี๋ยวเราจะมาจับคู่ติวหนังสือกันเดี๋ยวไปดูว่าใครจะติววิชาอะไรบ้าง
ให้พี่เขาหน่อยพี่ก็มานานแล้ว
เย้เร็ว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 
ใครอยากคู่ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้าจับคู่กันมีใครอยากคู่ใคร
เฮ้ยผมคู่ใครก็ได้ไม่ใช่พี่กิต
ไม่งั้นสรุปก็คือสกายคู่กับกิจย้ายมานั่งคู่กันลูก
สกายกิจคู่กัน
พี่จะมันต้องเป็นขี้นะเพราะมี3คน
เอเจไม่ต้องเล่นไงคะ
จริงป่ะ ผมอยากเป็นพิธีกรมานานแล้ว ผมถือไมค์เลยได้ไหมผมถือไมค์เลยได้ไหม
ไล่ฉันออกจากรายการของฉันเองไล่ฉันออกจากรายการของฉันเองเลย
แล้วพี่เป็นตากล้อง
พี่เป็นตากล้องอีก
แล้วก็อันนี้ต้อง
โอเค
โอเค
สามคนนี้อยู่ด้วยกัน
ให้โปรเกรสไปอยู่ไอ้ปุนไปอยู่กับโน่ก็ได้นะให้โน่อยู่ปุนก็ได้นะ
อุ้ย
แต่ถ้าไม่เป็นไรถ้าหนูคิดถึงหมูกระทะหนูมองหน้าพี่ก่อนเนี่ยเอาตรงไหนตรงไหนก่อน
จีตรงไหนดีต่อ
วิชาศิลปะกับวิชาภาษาไทย
ศิลปะ
โอ้โหไม่คิดเลย
และฝั่งนี้ก็คือวิชาภาษาไทย
เฮ้ยเขามีเด็กอินเตอร์เว้ยเราชนะเรา
โอ้โหเลย
โตโต้เคว้งเลย
ไม่โตโต้เขามีการ์ดมีการ
ชนะอยู่ในมือ หนูมีการ์ดชนะอยู่ในมือแล้ว
อ่ะแปลโตโต้ฟังก่อน
ไหนๆทีมนี้ก็เป็นทีมเด็กอินเตอร์แล้ว
อ้าว
อยากขอตัวช่วยจากทีมข้างๆไหม
ผมเรียนอินเตอร์เหมือนกันทั้งนั้น ผมแค่ไม่ได้ชื่อโตโต้ รายการโคตรเลียว
ไอ้การคนเดียวอ่ะ
อยากได้
ไม่ต้องการ
มาช่วย
ไม่ต้องการ
โอ้
อะไรนะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องการ
เราเก่งลูก
เราเก่ง
มีโตโต้ชนะ
นี่มีโตโต้ก็ชนะแล้วกูไม่มารายการนี้แล้ว
แป๊บนึงโตโต้ยังไม่แสดงศักยภาพอะไรเลยอะ
พี่เอาจริงว่าผมว่าเราเปลี่ยนกล้องไหมแบบรับไปเรียนวายแล้วให้เห็นพวกพี่ด้วยผมว่าสนุกเป็น feel วาไรตี้โชว์
เราก็จะมาถามกลับเหมือนกันเหรอตอบโต้ไป react กันเหรอ react นี่ react ก็ react ช่องกลับ
เล่น
โอเค เราจะเล่นเกมกันเลยนะคะ
เอ้าที่ผ่านมาไม่ได้เหรอ
และไอ้บัตเตอร์แบร์เมื่อกี้
มันแบบไปเลยเริ่มเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวโฟกคู่กับกิจแล้วกันนะเพราะกิจ energy เยอะแล้วก็เอ็นเจคู่กับ
โอ้โหอันนี้ปัง
เอ็นเจกับโปเกตโอเค
แต่ว่าเราคู่กันแต่เราอย่าเพิ่งพูดให้คนอื่นก็พูดบ้าง
ไม่ใช่ ไม่มีแล้วไม่มีได้พูดแล้วทั้งนั้นนะเพราะว่ามันเป็นคำถามสาระแล้วไงหลังจากนี้
สวทชมาแล้วค่ะกระทรวงศึกษามาเองค่ะ
ไม่มีสาระอยู่แล้วแต่เราเดี๋ยวเราเริ่มที่
อ๋อมี
ใบ้คำโดยที่ห้ามออกเสียงมา ใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทาย
ภาษาอังกฤษด้วยไหม
ภาษาไทย
ผมเดี๋ยวผมใส่หูฟังเองแล้วกัน
แต่ว่าเราจะเป็นคนทายนะเราจะเป็นคนทาย
ปั่น
แป๊บนึงถ้าโหวตอะใครใส่หูฟังใครควรจะใส่หูฟัง
ผมให้พี่แอลมอนครับ
เอาไหมลูก
พี่แอลมอนบอกตัวเองได้นะ
ผมเองอ่ะ
ผมให้พี่แอลมอนครับผมเองทำอะไร
แล้วเมื่อกี้ต่อหน้า
อยากใส่หูฟัง
อ่ะตกลงใครจะเป็นคนใส่หูฟัง
ผมเอง
ไม่ชนะเนี่ยพี่มอนใส่หูฟังเฮ้ยอะไรเขาเก่งกว่าอยู่
อุ้ยมีไฟด้วยว่ะ
มันอยู่นะมันทนไม่ไหวมันทนที่แบบ
มันมีผมด้วย
แล้วก็ไม่เอามันต้องมาอยู่ข้างข้างใดข้างหนึ่งลูกแล้วก็สองคนนี้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันทาย
ได้ไหมแล้วไปทำไมอยู่
แล้วก็ลุกไปเลย
อ๋อได้ยินเหรอ
เอามาได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินแต่เรียกชื่อเอามาได้ยินไหมครับแต่มอง
เพลงมายัง
ยังครับ
มันมาแล้วก็ได้มั้ง
การแสดงไปเลย
เฮ้ย
มาไปกิน
มาแล้วครับ
หนูจะไปไหนจะกินอะไรกินหมูได้ไหม
ใส่ฟันอยู่
เอา
เอาเปิดเพลงแล้วนะเตรียมนะ โอเคอ่ะคำที่หนึ่งคำแต่ละคำนะคะจะเป็นคำจากในซีรีส์ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในซีรีส์
อยากมีโน่
โอเคนะคะ
ยังไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
คำที่หนึ่ง
โตโต้กับสกายมองว่าเป็นคำว่า
ยังเขายังไม่พูด
ไงอะพี่เขาใส่
มีเวลา2 นาทีนะ
โอ้ยนี่เหลือ
2 นาที
คำที่หนึ่งเริ่ม
อ่ะไป
กีตาร์
อ่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ใช่
แล้วดนตรี
พูดด้วยใช้ปาก ข้ามได้ไหมพี่
ดนตรีไทย ดนตรีนาฏศิลป์ อะไรนะ อะไรนะ พูดไม่ได้เหรอ เกม
เปลี่ยนคำสิเปลี่ยน
อะไรนะ
มี2 นาทีนะเปลี่ยนคำไป
เป็นคำได้โต
สกายช่วยพี่หน่อย
30 วินาทีผ่าน
ฮะ
เออ
อ่านปาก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 
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
อะไรนะ
เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนค
พร้อมไหม
แป๊บนึงนะ
โตโต้ดูมั่นใจมากเพลงมายัง เพลงมาเริ่มคำที่หนึ่ง ไป
อย่าเตะไม้นะ
อ่านได้
เต้นเตะบอล เตะบอล กีฬาสี กีฬา เตะบอล อาบบอลเตะ อ่าน อาบ อ่าน
ข้ามข้ามครับข้ามข้าม
มาข้าม
เหลี่ยม
ข้าม
ข้ามแล้วคำที่สอง
เตะ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนคำเปลี่ยนแล้ว
เตะ
เมื่อกี้ตอบแล้ว
ใกล้ เตะ ยิง กีฬา กีฬาสี
โอ้ย
ข้ามข้ามพี่ข้าม สีดำ
สยาม
หลาม
สยาม
ช่ำ
สยาม
สีดำ
สยาม
สยาม สยามสแควร์
เออ
เพราะประธานนักเรียน
เออ
เอามาคำนี้อีกรอบหนึ่ง
วงเตะ
งาน
อ่าน
งานบอล
งอ
เหลี่ยม
ไม่งองู
กลม เตะ เตะบอล
เตะบอล
มีบอล
งาน
เตะบอล
งาน บอล
ห้าเตะบอล
ไม่ใช่
กูกลับละ
ไปกินข้าวกันก่อนไหม
Love Sick Love Sick EP 5
ห้า
Love Sick EP 5เตะบอล
6
งานบอล
5 4 3
เตะบอล
ห้าสี่บอลห้าบอลสี
งาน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 
งานบอล
เก่งมาก
เป็นคนนี้
โตเก่งมาก
โอ้ยอ่ะทีมหลังแพ้เลยลูก กินเบิ้ล กินอย่างต่อเนื่อง
โตโต้นะคะ
กินอย่างต่อเนื่องเลย ชนะละกินต่อเนื่องเลย
ลงลงลง
ได้คะแนนเหรอ
สรุปว่าเมื่อกี้เราทำไปได้ทั้งหมดนะคะ4คำ4คำ 4คะแนนทุกคนยังไม่รู้นะว่าบทลงโทษคืออะไร
ผมบอกแล้วมีโตโต้ก็ชนะอยู่แล้ว
เออ
ทีมนั้นจะเช่าไปหนึ่งองค์ไหมลูก ถ้าจะนิมนต์มา
เรา สี่คนนะคะก็คือทีมที่สองที่จะอยู่ช่วยกันติววิชาศิลปะ วิชาศิลปะเราจะทำกันเป็นคู่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือตามคู่นี้เลยเนยไม่ต้องจับแล้ว ก็คือโปเกสคู่กับ
NJ
NJ แล้วก็กิจคู่กับโฟก
ผมวาดลูกชิ้นเหมือนมาก
ฝากกิจปลุกโฟกก่อน
เอ้ย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ่ะ การวาดรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปให้คนที่วาดใครจะเป็นคนวาด และใครจะเป็นคนถ่าย
เดี๋ยวผมวาดเอง
เออโปเกสจะเป็นคนวาดแล้ว
ตรงนี้มี skill ยังไงบ้างโปเกส
ไอ้ผมศิลปะ
ครับ
เก่งครับเก่ง
ศิลปะเก่ง
แล้วให้กี่ดาวคะคุณครูให้กี่ดาวแล้ววาดรูป
กูให้10ครับ
แต่ครูมี5ดาวเองลูก ไอ้กี่ดาวลูก
ไม่เล่นนะพี่
โอ้ย
นี่งอนด้วยงอนด้วย
เอาโอเค10 10ก็10ครูปั๊มเพิ่มให้
อะไรวะเนี่ย
ข้างหลังกินไม่ได้เยอะเลย
อ่ะ
อ่ะแล้วฝั่งนี้ใครจะเป็นคนวาดใครจะเป็นคนถ่าย
ผมวาดเองครับผมวาดเอง
เออตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นแล้ว
โอเคพร้อมวาดเราเป็นไง skill การวาดรูป
เต็ม10ครับ
ได้10
ได้10เลย
โป๊กกล้องอยู่นี่นะเพื่อน ไปพูดบอกเฉยๆบอกเฉย
อ่ะเดี๋ยวใครจะเป็นคนวาดเดี๋ยวใครจะก็เริ่มก่อน
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนมา
เออ โอเคค่ะ
พลิกดูดิเร็วมอนเร็ว อ๋อได้
มีเวลา6 นาทีในการวาดนะลูก
ได้ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอ็นเจห้ามหันมานะ อ่ะ
มาครับ
รูปที่โปเกสจะต้องวาด
ครับ
บนหลัง NJ ให้ NJ วาดออกมาให้ได้ คือรูปนี้
โอเคครับ
อ่ะเริ่มจากหัวก่อนน้องหัวมันมีหัวไหม
มีหัว
อ่ะหัวเป็นยังไงพี่วาดตาม
วงรี
วงรีน้องวงรีละ
แล้วก็มีเส้นตรงลงมายาวๆเส้นตรงลงมายาวๆแล้วอีกเส้นหนึ่งข้างๆแบบกว้างๆดิแบบกว้างๆไปมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ตรงลงมายาวๆยาวแล้ว ข้างๆนี่เหรอ อะไรเนี่ยอ๋ออย่างงี้ใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหม
เออแล้วมันก็เป็นตัวกลมๆตัวมันจะกลมๆ
อ่ะเนี่ยกลมแล้ว นี่
โอ้ย
แมงกะพรุนใช่ไหม
แล้วก็มีไม่มันมีสี่ขา
มันมีสี่ขาแล้วมันมีขาลงมายาวๆได้ไงวะอ่ะ1 2 3 4อ่ะหัวเป็นวงรีแล้วตัวเป็นไง
ไม่มันจะเป็นอย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้ แล้วก็ตัวอย่างงี้ แล้วก็มีขาอย่างงี้
อ๋อนี่
40วิแล้วเหลือ
ใช่ไหม เฮ้ยพูดจาไพเราะนะครับ
ไม่ มันเป็นตัวมันเป็นกลมๆอย่างงี้ แล้วมันก็จะ
รู้แล้วมันกลมอ่ะ
แล้วมันไม่แล้วมันก็จะมีสี่ลงมาอย่างงี้กลมๆใหญ่
กลมใหญ่พอไหม
1 นาทีแล้ว
ๆไม่กลมแบบกลม
เปลี่ยนรูปเถอะขอร้อง
ไม่
อย่างงี้นอนนอนแนวนอน
อ่ะแนวนอนแนวนอน
แล้วก็มีสี่ขามีสี่ขาข้างล่าง
1 2 3 4
แล้วก็มี พุ่งเส้นตรงยาวๆขึ้นไปข้างบน แล้วอีกอันหนึ่ง ข้างไม่ใช่ข้างไม่ใช่
อันนี้30
เส้นข้างหน้าเส้น
แล้วไปเขาเขียวเป็นมั้ย เป็นมั้ย
แล้วก็กลมกลมข้างบนเป็นหัว นั่นแหละ
ยีราฟเหรอ
ถูกแล้ว
ใช่ปะนี่พี่อันนี้กูวาดยีราฟเลยก็ได้ ไม่ต้องพูดละเงียบๆไป
เปลี่ยน
นี่อ่ะเดี๋ยววาดโชว์แป๊บนึงหยุดเวลาขอวาดโชว์ก่อน
เดาว่าคือรูปอะไร
จิตรกรนอนขึ้นมาทันทีอยากลงสีเอาสีเพิ่มไหมลูกลายจงลายจุด
ไม่เอาสีเหลืองได้ไหม
ยิ่งมีค่ะมี
หยุดเวลาอยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรรายการออนถึงพรุ่งนี้เช้าถ่ายวันนี้ออนพรุ่งนี้
อ๋อโอเคครับผม
ระบายเต็มที่เลยลูกหันไปมองข้างบนด้วย หันไปมองหลวงพ่อโตโต้ด้วย
ข้างบนไม่รีบครับข้างบนกำลังอร่อย
พี่ครับผมวาดสวยไหมครับ
เอาว่ามีความสุขตอนกินข้าวนี่แหละ
เก่งมากเราทายว่ารูปที่เราวาดคือ
เป็ด
จีราฟ
จีราฟ
no จีราฟ
จีราฟ
yeah
เหมือนเป็ดเลยอะ
ถูกไหมโปรเกส
ถูกครับ
ปรบมือ
โอเคปรบมือ
อันนี้ได้สอง
ไปหาเป็ด
เริ่มแล้ว1 2 3อ่ะโอเคอีกคู่หนึ่งนะคะน้องโฟกจะเป็นคนวาดอยู่บนหลังรูปที่โฟกจะต้องวาดคือ รูป นี้
จับเวลาแล้วนะ
อันนี้ดู
มา
ดู
ตึงตึงตึง
เหมือนไหม เหมือนไหม
อ๋อรู้แล้วพูดได้ไหมครับ
พูดได้แต่ห้ามพูดถึงสิ่งนั้นเนี่ยพูดว่าวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ได้
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นแบบพูดเป็นอย่างอื่น
ไม่ได้วงกลมสี่เหลี่ยมมีหูมีหางอะไรเงี้ยได้แต่ห้ามพูด
ได้ลูก
ลองเพลงให้เขาไป
หนูวาดเป็นวงกลมแบบนี้
มาเสร็จแล้วกูดิเริ่มเลยว่าเริ่มเลย
หนูวาดเลยวาดเลยค่ะ
ว่าเร็วเวลาเดินอยู่
วาดตามเขาเลย
ลองวาดลองดูว่าคือเขาวาดเป็นอะไรลงไปในนั้น
นี่เหรอ
เออ
เก่งเก่งโอ้
กินเก่งมาก
ยังมาไม่ถึง
เมน
ใช่
นี่
เออ
ก็
แต่พี่ตอบได้เลยนะเนี่ย
หมีแพนด้าเหรอ
ยัง
วาดให้เสร็จก่อนวาดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตอบทีเดียว
เป็นพี่ตอบเลยนะ
อะไรจุดๆอะจุดๆคืออะไรอ่ะ
พี่ตอบได้เลย
คิดไม่ออกมองพี่คนนี้ไว้
เอาอีกข้างเนี่ย
เอาอีกข้างนึงด้วยอ่ะแล้ว
นี่แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ
ถือว่ายากไหมคิดว่า skill การวาดครั้งนี้
กิดรู้เลย
ตรงนี้เหรอ
ไม่ขึ้นตรงกลาง
เออ
คิดถึงองค์พ่อโตโต้ไว้ ใจท่องไว้นะโมโตโต้พุทโธ
เติมหน่อยเติมขาดอะไรไปอ่ะ ขาดอะไรข้างบนไป
ตา
คิดไว้คิดไว้คิดไว้
แล้วก็อันนี้ชุด
เร็ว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 
เป็นชุดเป็นข้างล่างเป็นข้างล่าง
เป็นชุดกระโปรง
ตอบได้ยังตอบได้ยัง
อะไรวะ Butter Bear เหรอ
หนึ่งนาที
เเอาวาดให้เสร็จก่อน
จบแล้ว
เราอยากรู้
วาดแล้วเดี๋ยวจะได้มาวัดกันว่าทีมไหนว่าสวยกว่ากัน
เห็นไหม
แกวาดเป็ดแกมาพูด
โมโตโต้
โฟกกับกิจได้ไปกี่เวลาเท่าไหร่นะคะ
ใช้เวลา
เงาเหรอ
1 นาที 41 วินาที
ลูกอะไรอ่ะ
โอเคเมื่อกี้เวลาที่ทำได้ของกิจกับกิจกับเอ็นเจ
พี่โฟก
กิจกับโฟก
ใช่ครับ
กิจกับโฟกได้เท่าไหร่นะ
มันยังไม่เลิกวาดเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ให้เซ็นด้วย1 นาที 41 วินาทีของเอ็นเจกับโปเกส
1 นาที 40 วิพอดี
1 นาที 45 วินาที
40พี่40
40 ไม่พี่ผมระบายสีด้วย ถ้างั้นผมต้องได้คะแนนพิเศษ
เธอตอบตอน 45
เพราะฉะนั้นทีมที่แพ้ก็คือทีมของโปเกสกับเอ็นเจ
ว้าย
ว้าวมีหลวงพ่อ
เอ้าพี่ไม่กดอ่ะ
กดโยกดโย
อ๋ออ้าวก็จบไปแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันของเรานะครับสำหรับทีมที่แพ้ก็คือทีม
ที่
อ้าวพี่ไม่พูดเหรอ
ก็ทีมหนูไง
อ๋อทีมอ่ะพวกผมแพ้ครับผม
ดูแลตัวเองไปนะ
ใช่
ไป เพราะฉะนั้นจะต้องทำหน้าอิโมจิตามนี้
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเหมือนมากโอเคเหมือนลูกชิ้นเต้าหู้มาก
เหมือนกันนะ
ลูกชิ้นเต้าหู้
ทุกคนให้ลูกชิ้น
อ่ะเราให้ลูกชิ้นว่ะอ่ะเราทำให้ดู
ให้โปเกสผ่านไหมหนึ่ง
ไหนโปเกสทำให้เพื่อนดู
ผ่านผ่านผ่าน
ว้ายน่ารักมาก
เก่งมากครับผม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
หนึ่ง
บี้กว่านี้บี้กว่านี้
อันนี้เหมือนเต้าหู้เน่า
ครับ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เต้าหู้เน่า
โตโต้บอกไม่
ผ่านก็ต้องไม่ผ่านนะ
หันหน้ามาดูให้คน
ผ่านไหม
ผ่านไหม
แป๊บนึงทั้งหมดทั้งมวลก็คือโตโต้เป็นกรรมการ เอออันไหนโตโต้ทำดิถ้ามันผ่านทำดิทำหน้าดิ
อันนี้ผ่านนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงถ้าผ่านไม่ให้โตโต้ทำแบบแรกอ่ะเออเมื่อยหน้าไปอีก
รายการอะไรก่อน
ชนะ
ไอ้นะ
โอเคโอเค
ฝากซีรีส์กันหน่อยค่ะ
ฝากซีรีส์ Love Sick 2024 ด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ทางช่อง 9 m c o t HD กด 30 นะครับ เวลา 5 ทุ่มทุกอาทิตย์ครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังที่ช่องทาง YouTube Tier 5 นะครับ แล้วก็ฉบับ uncut ดูที่
ไอฉีอีครับ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
ไปดูกันเยอะๆนะครับไอฉีอีครับ
เออแล้วก็ที่เว็บ iq.com ด้วยนะ
เออ
แล้วดูไปด้วยแล้วดื่มน้ำอะไรนะ
ดื่มน้ำอิชิตันครับอิชิตัน
แล้วก็อย่าลืมนะครับอิชิตันตอนนี้มีรสใหม่นะครับรส
apple candy ครับ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
เออ ไป
มามามา
เอาเร็ว energy โต้มา
bye bye
คนสุดท้ายคาดหวังนะคนสุดท้ายคาดหวัง
คาดหวัง
ไม่รู้ทำไม ยังคนยังไม่เข้าใจ